สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เป็นเมนูฉู่ฉี่ปลาทูค่ะ วันนี้เราเลือกใช้ปลาทูนึ่งมาทำฉู่ฉี่ค่ะ หรือถ้าใครมีปลาทูสดก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ ฉู่ฉี่ถ้าจะให้หอมและอร่อย แนะนำให้ตำเครื่องแกงเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะตำเครื่องแกงเองค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของฉู่ฉี่แล้วก็วิธีการทำเครื่องแกงกันค่ะ ส่วนผสมเราจะแยกออกเป็น2ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องแกงค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นการทำฉู่ฉี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนของเครื่องแกงกันก่อนค่ะ มีกะปิค่ะกะปิเอาไปย่างหรือว่าดาดที่กระทะก็ได้ค่ะ ของเราใช้วิธีการห่อฟอยล์แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ เน้นง่ายๆแล้วก็สะดวกค่ะ ต่อมาค่ะ ผิวมะกรูดค่ะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นผิวนะคะ สับหยาบๆนิดนึงค่ะ จะได้ตำง่ายๆ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เอาเม็ดออกแล้วก็ซอยเป็นเส้นๆค่ะ หอมแดงไทยแล้วก็กระเทียมค่ะ ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ อันนี้ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ เอาไว้โรยด้านหน้านิดนึงค่ะพริกค่ะก็จะมีพริกเม็ดใหญ่เราเอาไปแช่น้ำนะคะ พริกเม็ดใหญ่3เม็ด เอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นเปลือกสีแดงๆ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ จะได้ตำง่ายๆ พริกเม็ดเล็กค่ะ แช่น้ำเช่นกันค่ะ ประมาณ10เม็ดค่ะ ต่อมาค่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะ มีน้ำมันพืชค่ะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว หัวกะทิ น้ำตาลมะพร้าว ใบโหระพาพริกสดค่ะ หั่นเฉียงๆ จะได้มีรสเผ็ดนิดนึงค่ะ ปลาทูค่ะ เรานำไปอบนะคะ ให้พอสุกแล้วก็สีเหลืองสวยค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเตาอบนะคะ สามารถใช้วิธีการย่างที่เตาถ่านหรือว่าจะเป็นกระทะก็ได้ค่ะ หรือจะใช้วิธีการทอดก็ได้ค่ะ เพื่อให้ปลาทูมีสีที่เหลืองแล้วก็สวย เราจะเริ่มจากการตำพริกแกงก่อนค่ะ ใส่พริกที่เราแช่น้ำนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตำพริกให้ละเอียดก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตำให้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ผิวมะกรูดลงไปค่ะ ผิวมะกรูดก็จะทำให้เครื่องแกงเราหอมมากขึ้นค่ะ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมแดงไทยค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ พอตำละเอียดดีแล้วนะคะ ก็ใส่ข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใครไม่สะดวกการตำก็ใช้วิธีการปั่นได้นะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปเลย ตำให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะพริกแกงเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำฉู่ฉี่กันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ เราจะเอามาผัดกับพริกแกงค่ะ เพื่อให้มีความหอมแล้วก็เงางามค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ ลงไปเลย ไม่ได้ใส่หมดนะคะ ใส่แค่ประมาณสัก3ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดไฟอ่อนๆค่ะ ถ้าไฟแรงเนี่ยพริกแกงจะไหม้ได้นะคะ ผัดให้พริกแกงมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ พอพริกแกงเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปเลย ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปเติมไปนะคะ เติมหัวกะทิอีกค่ะ เราจะใส่สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ เคี่ยวแล้วก็ใส่ จะทำให้หัวกะทิมีความข้นแล้วก็หอมค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ผัดให้น้ำตาลมะพร้าวพอละลายดีค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาว พอมีกลิ่นหอมแบบนี้ใส่กะทิอีกค่ะ กะทิเราจะเหลือไว้โรยด้านหน้านิดนึงนะคะ ถ้าดูว่าจะแห้งเกินไปให้เติมน้ำสะอาดนิดนึงนะคะ หรือว่าใส่หางกะทิก็ได้ค่ะ ต้องให้น้ำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปลาทูลงไป ปลาทูก็จะซึมน้ำฉู่ฉี่อีกค่ะ อีกสักเล็กน้อย ใส่พริกแดงที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ ลองชิมรสดูค่ะ แล้วก็ปรุงรสให้ได้ตามชอบเลยนะคะ ค่อยใส่ปลาทูลงไป แซ่บละ ใส่ปลาทูลงไปค่ะ ทีนี้เบาไฟค่ะ ให้เหลือไฟอ่อนๆนะคะ ปลาทูเราเอาไปอบสุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำฉู่ฉี่ก็จะใช้เวลาสั้นลงค่ะ เราจะผัดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้น้ำฉู่ฉี่ซึมเข้าเนื้อปลาทูค่ะ ประมาณสัก 1-2 นาทีก็พอค่ะ จากนั้นเราจะใส่พริกแดงซอยลงไปนะคะ เพิ่มสีสัน เอาไว้โรยด้านหน้าด้วยค่ะ ใบมะกรูดซอยค่ะ ใบโหระพาค่ะ ผัดต่อพอใบโหระพาสลดค่ะ ก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จัดใส่จานเสิร์ฟแบบนี้นะคะ โรยหน้าด้วยใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นเป็นเส้นๆเอาไว้ค่ะ ตกแต่งนิดหน่อยค่ะ ราดด้วยหัวกะทิข้างบนสักหน่อยนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันค่ะ หอมปลาทูย่างค่ะ แล้วก็กลิ่นพริกแกงมากๆเลยค่ะ อร่อย จะบอกว่ารสชาติเผ็ดกำลังดีเลยค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ให้ลดพริกลงหน่อยนึงก็ได้นะคะ อันนี้ออกจะรสจัดแล้วก็เข้มข้นค่ะ ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ถึงจะอร่อย พอดีเป๊ะเลยค่ะ สูตรนี้ฉู่ฉี่ปลานะคะ จะให้ดีต้องมีกลิ่นหอมของเครื่องแกงเยอะๆเลยนะคะ แนะนำให้ตำเองค่ะ จะหอมแล้วก็สดแล้วก็ใหม่ค่ะ เวลาที่เอามาทำฉู่ฉี่เนี่ยก็จะมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยเองค่ะ ก็อร่อยแล้วค่ะ ถ้าชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองทำดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของครัวพิศพิไลทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ